กาแฟไหมทองมีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ เขาก็จะทำจากผงกาแฟอาราบิก้านะคะ ทุกคนมันก็จะมีความหอมกรุ่นอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็เขาใช้ครีมเทียมจากถั่วเหลืองนะคะ ทุกคนที่สำคัญที่เคยบอกไปแล้วนะคะ ก็คือมีไฟเบอร์ มีสารสกัดจากถั่วขาว ถั่วขาวนี้เขาก็มาช่วยของเรื่องการควบคุมความหิวอะไรแบบนี้ได้ดีนะคะ ถั่งเช่านะคะ แล้วก็อาเชโลล่าเชอรี่พูดถูกไหมเอ่ยนะคะ แล้วก็จะมีกูต้านะคะ ที่จะช่วยเรื่องผิวของเราด้วยนะคะ สารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ โกจิเบอรี่ กระบองเพชรนะคะ ก็จะช่วยเรื่องของการแบบเออแบบขับถ่ายอะไรแบบนี้ได้ดีด้วยนะคะ กระบองเพชรนะคะ สารสกัดจากส้มแขก เห็ดหลินจือ แปะก๊วย สารสกัดจากโสมนะคะ แล้วก็เบเตอร์เบต้ากูแคนนะคะ ซูคราโรส แล้วก็มีวิตามิน บี หก ด้วยทุกคน ที่สำคัญมีโครเมียมด้วยนะคะ ก็จะไปช่วยเร่งการเผาผลาญเร่ง burn อะไรแบบนี้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะควบคุมน้ำหนักนะคะ หิวจุกจิกนู่นนี่นั่น แล้วก็แบบว่าเป็นคนท้องผูกนะคะ ก็ลองจัดตัวกาแฟไหมทองกล่องนี้ไปดูได้เลยนะคะ รับประทานก่อนอาหารนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำตามหนึ่งแก้วทุกคน ก็จะรู้สึกว่าอยากจะขับถ่ายนะคะ แต่ว่าไม่ปวดบิดนะคะ ทุกคนไม่ปวดท้องไม่ปวดบิดนะคะ ทุกคนลองดูได้ค่ะ รสชาติหอมอร่อยนะคะ